สุขภาพจะดีนะคะ ต้องดีทั้งร่างกายและจิตใจค่ะ จะเติมพลังใจก็ต้องไปไหว้พระขอพร จะเติมพลังกายก็จำเป็นต้องกินอาหารดีๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหารให้ครบ ห้า หมู่ นอนหลับให้ได้ หกถึงแปด ชั่วโมง ดื่มน้ำ สอง ลิตรถึง สอง ลิตรครึ่งนะคะ ที่สำคัญค่ะ ถ้ามีตัวช่วยดีๆ อย่างอาหารเสริม ที่วันนี้รายการของเรามาแนะนำกันเป็นอาหารเสริมที่มีงานวิจัยรองรับ นั่นก็คือถั่งเช่าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมกะลพลัสนะคะ ซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าผู้ที่ติดตามรายการอุนารินทร์ชิมบุญค่ะ คุณจะได้โปรโมชั่นที่พิเศษที่สุดจริงๆ เพราะฉะนั้นอยากจะเลือกทานถั่งเช่าให้มั่นใจในคุณภาพ ที่สำคัญก็คือเป็นอาหารเสริมที่เข้าไปบำรุงร่างกาย ไปเติมส่วนที่ขาด ไปจัดการกับส่วนที่เกินนะคะ ก็อยากจะแนะนำเมกะลพลัส ถั่งเช่าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ววันนี้ค่ะ เอมีเรื่องราวของคุณเป็ด ซึ่งเคยเจอปัญหาของสุขภาพที่ต้องบอกว่ารู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อ ทั้งๆที่เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ แต่พอเจ็บป่วยถึงขั้นคุณหมอบอกว่าคุณต้องฉีดอินซูลินแล้วนะ นั่นคือสิ่งที่ทำให้เขาลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงไปยังไงตัวช่วยของเขาคืออะไร ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมออสเทอร์โบครับ วันนี้ผมมีความภูมิใจที่จะแนะนำผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งมาจากคนธรรมดาธรรมดาชีวิตติดดิน จนกระทั่งมาอยู่ในแนวแถวหน้าของนักโฆษณา เจ้าของป้ายโฆษณามากมายมหาศาลทั่วประเทศ แล้วก็เคยดำรงตำแหน่งนายกสมาคมป้ายโฆษณาประเทศไทย ชื่อเล่นชื่อคุณเป็ดครับ ที่จริงชื่อคุณสาครตรีธนจิต
สวัสดีครับพี่ออสแหมไม่ได้เจอกันนาน
สวัสดีครับ
ก็ที่พี่ออสพูดไปก็ก็เป็นส่วนที่ มนุษย์ปุถุชนคนหนึ่งที่มันพึงจะมีได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การทำธุรกิจต่างๆครับที่ประสบความสำเร็จได้ก็อาจจะเป็นเรื่องของ เขาเรียกอะไรครับ การเวลาจังหวะของชีวิตคนแต่ละคนนะครับคนที่มาในรุ่นเดียวกับผมนี่ก็อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่ผมเป็นแต่ว่าสิ่งอื่นที่วันหนึ่งเรา เราสำเร็จในเรื่องของปัจจัยตัวแรกของมนุษย์ไปแล้วเนี่ยเป็นเรื่องของเงินตราที่ทุกคน ไขว่คว้าอยากจะได้มันมาสุดท้ายแล้วเนี่ย เรา เราไปงานวัดไปโรงพยาบาลเรารู้สึกเรารู้สึกเห็นความเป็น ธรรมชาติของมนุษย์คนที่มีเกิดแก่เจ็บตาย
คุณคุณเป็ดเคยไปดูหมอไหมว่าในช่วงท้ายๆเนี่ยจะประสบความสำเร็จขนาดนี้จากเด็กขายข้าวต้มในตลาดนนท์เนี่ยต้องทำยังไงบ้างต้องมีความกตัญญูมีความขยันหมั่นเพียรยังไงแล้วก็ตอนหลังค่อยมาดูแลสุขภาพตัวเองหรือว่า มีจิตใจที่ดีมีคุณธรรมอะไรครับอยาก
คือหมอดูเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ผม ยึดติดนะครับเป็นเรื่องของ การกระทำมากกว่า เพียงแต่ว่า <clears throat> วันหนึ่งที่เรามีเงินแล้วเราเจ็บป่วยเนี่ยไอ้วันที่เราโดนเข็มแทงตัวเองเนี่ยเรารู้สึกว่า เออมันเจ็บเนาะ แล้วก็ทำยังไงที่มันจะไม่ได้โดนเข็มแทง ณวันนั้นนี่เราก็รู้สึกว่าเออมันจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อตัวเองในเมื่อเรามีครบทุกอย่าง นั้นสุขภาพเป็นเรื่องที่ทุกคนอยากจะได้ซึ่งมันหาซื้อไม่ได้แต่ทำยังไงล่ะเราก็ต้องตื่นขึ้นมาดูมีวินัยแล้วก็ดูแลตัวเองทานอาหารบ้างอะไรบ้างนะครับบางคนอายุมากแล้วที่เราเคยพูดคุยกับเขาเราก็บอกเอ้ยทำไมอายุมากแล้วมันจะกลับมาดีไม่ได้ผมว่าผมพิสูจน์ไปแล้ว
อืมแล้วเรื่องอาหารการกินอาหารเสริมต้องกินมากไหมครับยาบำรุงกำลัง
เอ่อที่ผ่านมาไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้ออกกำลังกายอยู่เป็นประจำทานอาหารหลังจากอายุสักพี่พี่ออสเชื่อไหมผมอายุเท่าไหร่ครับ
ผมว่าสี่สิบสี่สิบเป็น
อ่าผมห้าสิบเอ็ดละ
เหรอฮะอ๋อ
นะครับ ก็ผมออกกำลังกายไปเรื่อยๆก็ ดีในระดับหนึ่งเรื่องอาหารเสริมที่พี่ออสถามถึงผมไม่ค่อยไม่ค่อยให้ความสำคัญเพราะว่าในตลาดวันนี้เนี่ยเราเราได้เห็นโฆษณาการขายผลิตภัณฑ์ต่างๆเต็มไปหมดเลย
ใช่
นะครับจนจนวันหนึ่งเนี่ยผมผมถึงขั้นวิกฤตที่ช่วงโควิดเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเราต้องใช้คำว่าเราถูกกักบริเวณมันก็ปล่อยเนื้อปล่อยตัวออกไปไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้ทานอาหารไม่ได้อย่างที่อยากจะทานเงี้ยมันก็ มาถึงวันหนึ่งเราก็มาเจาะเลือดเราก็ตกใจเพราะว่าเฮ้ย น้ำตาลเราขึ้นสองร้อยเก้าสิบไอไอการเยอะของน้ำตาลเนี่ยมันไม่เท่ากับน้ำตาลสะสมที่มันได้ เก้าจุดห้า
อือฮึ
ซึ่งเรารู้สึกว่าโอ้โหวันที่หมอพูดเนี่ยหมอใช้น้ำเสียงแบบด่าเราในใจว่าเอ๊ะทำไมถึงปล่อยให้เป็นอย่างนี้เราก็บอกว่าโอเคมันมันพลาดไปแล้วครับหมอทำไงบอกอุ้ยมันหมอต้องฉีดอินซูลินผมผมยอมไม่ได้ผมบอกหมอผมผมไหว้แหละคือถ้าผมฉีดวันนี้เนี่ยผมต้องฉีดตลอดชีวิต
อืม
ปรากฏว่าก็มาเจอพี่สาวคนหนึ่งที่ ทำถั่งเช่าแล้วก็ได้ได้ทานแบบไม่อยากเชื่อนะครับรับไปแบบว่าไม่เป็นไรก็ลองดูไม่เสียหายเราก็เต็มที่ทุกเรื่องเลยอ่ะทานอาหารเป็นเวลาทานอาหารมีคุณภาพ คลีนเป็นระดับหนึ่งผักเยอะอะไรเงี้ยครับแล้วก็ทานถั่งเช่าเช้าสามเม็ดก่อนนอนสักสามเม็ดปรากฏว่าเดือนที่หกสิบวันที่ไปเจาะเลือดเนี่ยเป็นวันที่เราเหมือนลุ้น ผมดีใจยิ่งกว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเพราะว่าผมต้องใช้ชีวิตเหมือนคนปกติได้แล้ว ทานอาหารทานข้าวมันไก่ได้ทานข้าวขาหมูได้กินของหวานได้บ้านระดับหนึ่ง
ทีแรกเชื่อไหมครับว่ามันจะมีผล
ไม่เชื่อหรอกครับเพราะว่าสิ่งที่เราต่อต้านคือไตเราจะมีปัญหาไหมในอนาคตระยะยาว
ขนาด อืม
พอเราทานไปพวกเรารู้สึกว่าเออเฮ้ยเราก็เลยอ่ะอันนี้เราโอเค เราก็ทานมาเรื่อยๆเลยก็ให้คุณแม่ทานด้วย วันนี้รู้สึกว่า ชีวิตดีขึ้น
แต่ออกกำลังก็ยังออกอยู่
ออกกำลังอยู่ฮะออกกำลัง
มีอะไรบ้างออกกำลังฟิตเนส
ฟิตเนสด้วยซ้อมกอล์ฟตีกอล์ฟเล่นเรือเจ็ตสกีบ้างซึ่งพวกนี้ถ้าไม่แข็งแรงจริงก็อาจจะเป็นอุบัติเหตุได้
ที่ ต้องใช้
พละกำลังพอสมควรใช่ครับก็ก็เป็นเรื่องที่ดีที่ผมรู้สึกว่ามันมีทางออก
กล้ามเนื้อพละกำลังมาก ก็หลังจากที่มีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้วสุขภาพก็ดี สภาพจิตใจก็ดีครอบครัวก็บริบูรณ์ณนาทีนี้เนี่ยอยากจะมีอะไร ฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านไหมครับ
คืออยากให้ผู้ชมทางบ้านเนี่ย เลือก เลือกผลิตภัณฑ์ที่ ที่มั่นใจ นะครับ ผมพูดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มปากว่าผม ใช้ถั่งเช่าอย่างมีคุณภาพ นะครับมีแหล่งที่มาชัดเจนตรวจสอบได้ เราไม่ได้ไปซื้อถั่งเช่าที่ หรืออาหารเสริมที่ใครก็ใครก็แย่งกันทำ
อือฮึ
ต่างคนต่างแย่งกันทำเต็มตลาดเป็นพันๆหมื่นๆเจ้านะครับ
เยอะมาก
นะครับฝากบอกท่านผู้ชมหรือคนที่คนที่คุณรักนะครับว่า ไม่ว่าคุณจะทานอะไรเข้าไปเนี่ยข้างในเนี่ยมัน มันคือเข้าไปแล้วมันออกไม่ได้คุณต้องมั่นใจให้แน่ใจก่อนว่ามันเป็นสิ่งที่ดีจริงๆ ผมกล้าพูดว่าผมเป็นตัวอย่างที่พิสูจน์ด้วยตัวของตัวเองนะครับแล้วมันดีขึ้นจริงๆ
และนี่ค่ะคือเรื่องราวของปัญหาที่ต้องบอกว่าวันนี้นะคะคุณมีตัวช่วยสุขภาพดีได้ก็ด้วยตัวของเราเองและตัวช่วยที่เรามาแนะนำในวันนี้เมกะลาพลัสถั่งเช่าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราสามารถที่จะรับประทานเพื่อการบำรุงร่างกายยังไม่ต้องเจ็บป่วยนะคะบำรุงให้ครบถ้วนแต่ถ้าหากว่าเจ็บป่วยแล้วค่ะต้องบำรุงเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นวันนี้ยิ่งซื้อในชุดใหญ่ก็ยิ่งคุ้มค่าค่ะเพราะราคาต่อแคปซูลถูกมากๆค่ะ
เมกะลับ พลัส คอดี้แอนลินจือ แคปซูลถั่งเช่าผสมเห็ดหลินจือขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ แคปซูล ราคาปกติ หกพัน บาท พิเศษช่วงแนะนำ ซื้อ หนึ่ง กระปุก แถม สอง กระปุก แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณซื้อ สอง ชุด หก กระปุก จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ลดเหลือเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น รับไปถึง หก กระปุก โทรด่วนตอนนี้ที่ ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งสามแปดแปด ศูนย์สอง หนึ่ หนึ่งสาม หนึ่งสามแปดแปด
โง่เฮงไม่ดี ชีวิตมักพบกับอุปสรรค
ต้องบอกว่าปีที่ผ่านมาเป็นปีชีวิตที่เรียกว่าผุพังพินาศ
โง่เฮงไม่ดี ส่งผลให้อารมณ์ร้อน
เวลาไปไหนมาไหนจะเสียเวลาการเขียนคิ้วมากเลยอะแล้วดูแล้วคิ้วตัวเองก็แบบว่ามันไม่รับกับใบหน้าตัวเองด้วย
จะดีแค่ไหนถ้าคุณตื่นมาแล้ว โดยไม่ต้องเสียเวลาเขียนคิ้วให้อารมณ์เสีย เพราะคิ้วคือมงกุฎของหน้า ปรับทรงคิ้วถูกหลักโงเ่เฮงกับอาจารย์เอ๋
หลังจากที่มีการปรับเสริมดวงชะตาโงเ่เฮงบนใบหน้าโดยเฉพาะเรื่องของการสักคิ้วงานงอกเข้ามามากทีเดียวค่ะ
จากเป็นคนที่ขี้หงุดหงิดก็ไม่หงุดหงิดธุรกิจรู้สึกว่าคนก็เข้าเยอะเปลี่ยนชีวิตจริงๆ
เสริมความมั่นใจให้กับตัวเองที่ หนึ่ง สอง สาม สวยรวยเฮง โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม แปด แปด หนึ่ง สอง สาม สวยรวยเฮง
กาแฟเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของคนทั่วโลก แต่ถ้าจะเลือกดื่มกาแฟ ก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง เมการาคอฟฟี่ กาแฟผสมถั่งเช่าสกัดเข้มข้น กาแฟที่เอเลือกค่ะ เหมาะกับคนวัยทำงานและผู้สูงอายุ มาเติมพลังชีวิตให้สดชื่นในทุกๆวันกับเมการาคอฟฟี่ตอบทุกโจทย์ของชีวิต
เมการาคอฟฟี่กาแฟสำหรับคนรักสุขภาพ ราคาปกติกล่องละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษช่วงแนะนำ ซื้อ สอง กล่องแถมฟรี หนึ่ง กล่อง จากราคาปกติ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท พิเศษเพียง เก้าร้อยแปดสิบ บาท แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณซื้อ สอง ชุดจากราคา สองพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท พิเศษเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาทเท่านั้น รับเพิ่มไปเลยทันที เมกาล่าคอฟฟี่อีก หนึ่ง กล่อง โทรมาเลยตอนนี้ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม แปด แปด ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม แปด แปด